สวัสดีจ้า พ้อกับยายเย็นอีกแล้ว สวัสดีทุกๆท่านทุกๆคนด้วยจ้า พ้อกับยายเย็นค่ะพาเฮ็ดคือเก่าแล้วจ้าเฮ็ดกับข้าว มื้อนี้ยายสิพามาผัด ผัดกะเพราหมูกรอบนะจ้า ผัดกะเพราหมูกรอบ อันนี้หมูยายต้มแล้วเนาะจ้า ยายต้มแล้ว ยายต้มแล้วรอทอดเนาะ ก็มีพริกแกง โอ้บ่แม่นพริกแกง พริกอัน พริกแห้งกับพริกสดกระเทียมจ้าตำไว้ผัดเนาะ อันนี้ซอสน้ำซอสยายก็ใส่ รสดี ซอสภูเขา น้ำมันหอยน้ำตาลเนาะจ้า อย่างละเล็กอย่างละน้อยเนาะ ยายเฮ็ดแบบนี้เราเวลาไปผัดก็ได้เทเทเดียวเลยเนาะจ้า อย่างละเล็กละน้อย ถ้าบ่พอจังได๋เราก็จะค่อยเติมกันทีหลังเนาะ แล้วก็มีใบกะเพราจ้า ใบกะเพรา มีส่ำนี้ล่ะจ้า ผัดกะเพราหมูกรอบเนาะ เดี๋ยวเราไปทอดหมูกันเลยเนาะจ้า เอาตั้งกระทะเนาะจ้า ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันหลายๆจักหน่อยจ้า เอาหมูลงไปทอดเลยจ้า หมูยายก็ต้มเนาะจ้า ต้มแล้วจิ้มแล้ว สะเด็ดน้ำมันแล้วเนาะ ต้มแล้วยายก็พึ่งให้มันสะเด็ดนะ สะเด็ดน้ำมันว่าโอ้ยเนาะ สะเด็ดน้ำ สะเด็ดน้ำแล้วจังเอามาทอดเนาะจ้า มันจังบ่แตกเนาะ นี่กลับด้านแล้วเนาะจ้า กลับด้านแล้ว เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงจ้า แล้วเราก็ไปหั่นหมูกัน ซอยหมูกันเนาะจ้า เฮ็ดแบบ คล้ายๆแบบคะน้า คะน้าหมูกรอบอะจ้า มาทอดก่อนเนาะ แล้วก็ตักขึ้น ใกล้สิสุกแล้วจ้านี่ กรอบแล้วก็เอาได้แล้วล่ะจ้า เอาได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหั่นกันเนาะจ้าเนาะ ตักขึ้นแล้วเราไปหั่นกันเนาะ มาหั่นกันเนาะจ้า หั่นแล้วเราก็ไปผัดเนาะ ชิ้นน้อยชิ้นบางชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เนาะจ้า แต่ว่าอยากบางจักหน่อย ถึงสิมีเขียวยำ <laughs> เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า กดกระดิ่งให้ยายเย็นนำแน่ บ่ต้องผัดหลายดอกจ้า ผัดจากจานหนึ่งจัดผัดพอกินเบิดเทื่อเดียวน่ะจ้า ผัดกินร้อนๆกินแล้วก็ กินเบิดคาบเดียวมันจั่งแซ่บเนาะจ้าเนาะ โอ้ยหอม ร้อนๆเนาะจ้า ทอดออกมาใหม่ๆร้อนๆเนาะ อ่าแล้วเราตักใส่จานเราไปผัดกันเลยเนาะจ้า ตั้งกระทะเนาะจ้า ตั้งกระทะเอาพริกลงไปผัดเนาะจ้า จะเฮ็ดไฟแห้งเลยจ้ามันสิไหม้ ใช้ไฟอ่อนๆเนาะ ผัดต้นหอมเราก็ใส่น้ำใส่ซอสด้วยจ้า ใส่น้ำซอสเราก็ใส่น้ำสักหน่อยเนาะ พอให้มีน้ำ อืมหอม กิน กินพริกแห้งจ้า พริกแห้งหอมฉุน ก็ใส่ใบกะเพราด้วยจ้า อย่าเติมน้ำจักหน่อย ใบกะเพราลงไปผัด อืมกิน อืม ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็จะใส่หมูลงไปผัดเลยนะจ้ะ หมูที่เราซอยไว้ลงไปผัดเลย น่ากินบ่ค่ะน่ากินบ่ อ่า เดี๋ยวขอซิมจักหน่อยนะจ๊ะซิมจักหน่อย รสชาติเนาะ โอ้น่ากินบ่ค่ะเบิ่งใกล้ๆราดข้าวเจ้าเนาะจ้ะเนาะ อืม อร่อยเวอร์จังซี่เลยจ้ะ แซ่บ ตักใส่จานเลยจ้ะ สุกแล้วจ้า ผัดกะเพราหมูกรอบยายเย็น สุกแล้วมากินนำกันเด้อจ้า มากินนำกัน ราดข้าวเจ้าเนาะจ้าเนาะ บางหันบ่แม่นจานนี้เด้อจ้า เปลี่ยนจาน มันเลอะแฮงโพดบางใดหันตักบัดสุดท้ายมันนั่น เลอะก็เลยเปลี่ยนจานเนาะจ้าเนาะ มาจ้ามา มากินนำกันจ้า กินนำยายแซ่บๆเลย ตักข้าวสวย ตักข้าวสวยรอเลยเด้อจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจแรงใจให้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ ไปแล้ว สวัสดีจ้า